โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนด้วยละกันนะครับในวันนี้ผมก็จะมาแจกตัวรัน Delta ใน Android อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับก็จะเป็นเวอร์ชัน 2.693 นั่นเองนะครับสำหรับใครนะผมที่ใช้เวอร์ชัน 2.692 อยู่เนี่ยนะผมก็จะแนะนำให้ท่านผู้ชมทำการลบออกไปนั่นเองนะแล้วก็ทำการติดตั้งตัวใหม่แทนนั่นเองนะครับทุกคนนี่อันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่นะครับผมก็สามารถเล่นได้ตามปกตินะทางตัวรันก็ขึ้นตามปกติแบบนี้เลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูนะครับในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดกันเลยละกันนะครับผมก็สำหรับวิธีการดาวน์โหลดนะครับก่อนแรกก็ให้ท่านผู้ชมทำการลบ Roblox นะผมหรือตัวรันเก่าออกไปก่อนนั่นเองนะครับก็ลากลงถังขยะแบบนี้แล้วก็ลบออกไปได้เลยนั่นเองนะครับหลังจากนั้นเข้าไปที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดนะครับจะเป็นลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดตัวรันนะครับเมื่อท่านผู้ชมเข้ามานะครับก็จะเป็นหน้าเว็บแบบนี้นั่นเองนะครับผมให้ท่านผู้ชมเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะเจอเป็นปุ่มสีส้ม get link ตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับมันก็จะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ I'm interested นะครับผมปุ่มสีส้มนะครับแล้วก็กดไปที่ learn more หรือปุ่มสีส้มตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้ามันเด้งไปแท็บอื่นกดปิดไปนะครับแล้วก็รอตรงเลข2มันหมุนสักแป๊บหนึ่งนะครับผมสังเกตข้อความด้านล่างตรงนี้นะครับคนมันจะเปลี่ยนไปอีกเป็นข้อความหนึ่งนะครับผมนี่นะคนมันก็จะเปลี่ยนข้อความนะผม I have already completed this step นะครับถ้าหากข้อความตรงนี้มันขึ้นแล้วเนี่ยนะครับก็สามารถกดเข้าไปได้เลยนะครับหลังจากนั้นก็ให้ท่านผู้ชมรออีก10วินั่นเองนะครับผมเมื่อรอ10วิแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็นปุ่มสีดำ get link ตรงนี้นะครับกดเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ open ปุ่มสีส้มนะครับหลังจากนั้นก็จะเด้งเข้ามาที่หน้าเว็บดาวน์โหลดตัวรัน Delta แบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมทำการดาวน์โหลดได้เลยนะครับมันก็จะมีอยู่2ลิงก์ก็คือลิงก์หลักแล้วก็ลิงก์สำรองนะครับในตรงนี้ท่านผู้ชมสามารถเลือกดาวน์โหลดได้เลยนะครับผมก็จะกดเข้าไปที่ลิงก์สำรองแล้วกันนะครับหลังจากนั้นเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นดาวน์โหลดไฟล์ตรงนี้นะครับไปที่ detail หรือรายละเอียดได้เลยนะครับแล้วก็รอมันดาวน์โหลดหรือติดตั้งสักครู่หนึ่งนะครับผมเมื่อมันดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับกดเข้าไปที่ไฟล์ได้เลยนะครับแล้วก็กดไปที่ install หรือติดตั้งนั่นเองนะครับผมกด open เปิดได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับผมมันก็จะมีให้อนุญาตการเข้าถึงไฟล์นะครับท่านผู้ชมก็สามารถกดอนุญาตเข้าไปได้เลยนะครับแล้วก็กดย้อนกลับมา1ทีนะครับเข้าสู่ระบบอะไรให้เรียบร้อยนะครับผมในตอนนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาใน map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมทางตัวรันก็จะขึ้นตามปกติแบบนี้นั่นเองนะครับหากใครนะผมที่ตัวรันไม่ขึ้นนะครับให้ท่านผู้ชมยืนรอใน map สักแป๊บหนึ่งนั่นเองนะครับผมเมื่อตัวรันขึ้นแล้วเนี่ยนะครับในตอนแรกนะท่านผู้ชมอาจจะยังไม่สามารถใช้งานตัวรันได้นะเพราะว่าต้องไปหาคีย์ก่อนนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการหาคีย์ผมก็ได้สอนไปแล้วก็สามารถไปดูกันได้นะผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างหาคีย์ให้ท่านผู้ชมดูแล้วกันนะโดยใช้บอท bypass ใน Discord ของผมนั่นเองนะครับก็กดไปที่ receive key ได้เลยนะครับมันก็ทำการ copy link ให้เราแบบนี้นะครับเราก็สามารถเข้าไปที่ Discord ของผมได้เลยนะครับอยู่ตรงห้อง bypass ตรงนี้นะผม bypass Delta นะครับนำลิงก์มาวางแล้วก็กดส่งเข้าไปนะครับผมหลังจากนั้นรอสักแป๊บหนึ่งนะครับมันก็จะหาคีย์ให้เรานะครับโอเคนะครับในตอนนี้นะผมคีย์มันก็ส่งมาให้เราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็สามารถกดคัดลอกได้เลยนะครับแล้วก็นำไปวางในตัวรันนั่นเองนะครับหลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่มสีฟ้า continue นะครับผมเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมก็จะสามารถใช้งานตัวรันได้แล้วนั่นเองนะครับหาสคริปต์มาวางในช่องตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่ปุ่ม execute นั่นเองนะครับผมเพื่อรันสคริปต์นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมสำหรับวิธีการหาคีย์สำหรับการดาวน์โหลดนั่นเองนะครับก็อย่าลืมนะผมไปดาวน์โหลดตัวเวอร์ชันใหม่กันด้วยนั่นเองนะครับผมสคริปต์นี้ผมจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวจะขอตัวลาไปก่อนฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันครับ